วันนี้นะคะ เราอยู่ที่งานเตรียมอุดม Open House ปี 2024 นั่นเอง
เข้าเตรียมครับอยากเข้าเตรียม
เป็นTU เท่าไหร่คะ
99 ครับผม
เป็น โครงงานวิจัยของโครงการพัฒนาความสามารถพิเศษด้านภาษาไทย
ราคา 20 บาทค่ะ แล้วก็โอโคโนมิยากิเป็นพิซซ่า
สู้ๆนะคะว่าที่TU ก็คือดูหน้าปกน่ารักมากค่ะทุกคนและนี้นะคะ
ของเรานะครับผมจะลงหนังสั้นของเรารวบรวมผลงานที่ได้ทำไว้แต่
สวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะ เราอยู่ที่งานเตรียมอุดม Open House ปี 2024 นั่นเอง และวันนี้นะคะ เราชื่อเกดและเราได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรแทนหมูหวานหนึ่งวันนะคะ และบรรยากาศในงานจะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะ ก็คือบริเวณที่ทุกคนที่อยากเข้าเตรียมเนี่ยจะมาไหว้กันนะคะ โดยวิธีการไหว้เราก็จะใช้ดอกกุหลาบสีแดงค่ะ
ตอนนี้คือเรามาอยู่ตรงลานหม่อมหลวงปิดแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่า
เขาเรียกว่าลานเทเลทับบี้นะคะทุกคน
ค่ะเด็กเตรียมเขาจะชอบบอกว่าอันเนี้ยคือลานเทเลทับบี้ก็คือตรงนี้ เนี่ยค่ะก็จะเขียนว่าเตรียมอุดมศึกษา Open House ค่ะ แล้วก็มาชมกันเลย ก็คือตรงนู้นก็จะเป็นเรื่องของการมีซุ้มแล้วนะคะแล้วตรงนี้นะคะ เราก็จะมาอยู่กับซุ้มของกิฟไทยนะคะ อ่ะนี่ค่ะป้าย กิฟไทยก็จะเป็นซุ้มอยู่ข้างๆร้านทะเลทับบี้เลยนะคะ ก็จะมีพี่ๆมาให้คำปรึกษา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โรงเรียนไหนคะ
มาจากไหนคะ
หนูมาจากโรงเรียนสตรีศิริเกตค่ะ วันนี้มาดูซุ้มศิลป์ญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อไม่รู้สื่อญี่ปุ่นเหรอคะ
ญี่ปุ่นมีอะไรขายหรือเปล่าคะ
มีโอโคโนมิยากิแล้วก็ชาเขียวขายค่ะ พี่ๆน่ารักมากเลยค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อันนี้พี่หมูหวานหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะพี่หมวด
หนูรู้จักพี่หมูหวานมาจากหมูหวานไดอารี่จริงเหรอคะใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้หนูกำลังดูการอภิปรายของชมรมกิฟไทยอยู่ค่ะ อยู่กับรุ่นพี่ที่รู้จักค่ะ
อ๋อ แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ต้นข้าว
ก็สำหรับส่วนนี้นะครับเป็นโครงงานวิจัยของโครงการพัฒนาความสามารถพิเศษด้านภาษาไทย ก็คือเราก็จะมาวิจัยเกี่ยวกับแบบอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเรื่องพวกภาษาศาสตร์วรรณกรรมวรรณคดีอะไรแบบนี้ ซึ่งตอนนี้ที่เพื่อนๆเราฟังอยู่เป็นเรื่องการศึกษาเพศวิถีในนวนิยายชายรักชายประเภทโอเมก้าเวิร์สครับ ใช่ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถมาดูกันได้นะครับขอบคุณครับ
ตรงนี้ก็จะมีคำอวยพรนะคะ ของชมรมบำเพ็ญประโยชน์ สวัสดีค่ะพี่ๆมาทำอะไรกันคะ
อยากเข้าเตรียมครับ อยากเข้าเตรียม
เป็นTU เท่าไหร่คะ
99 ครับผม
TU เท่าไหร่คะ
87 ครับ
ขอให้ติดกันทุกคนนะคะ นอกจากเราจะมีเตรียมอุดมที่พญาไทแล้วนะคะ ก็จะมีเตรียมทั้งเตรียมอุดมภาคใต้ เตรียมอุดมตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็เตรียมอุดมภาคเหนือมาจอยเราด้วยนะคะ น่ารักมาก พี่ผิงมีอะไรอยากจะพูดไหมคะ
พี่ผิงค่ะก็นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังมีบูธกิจกรรมภาษาไทย แล้วก็บูธต่างๆตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีการแสดงตรงเวทีตรงนั้นด้วยนะคะ เป็นแบบการตอบคำถามเกี่ยวกับสายการเรียนต่างๆค่ะ ก็ถ้าอยากมาก็มาชมกันได้ค่ะ
ได้ค่ะทุกคน นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีสมาคมนักเรียนเก่าเตรียมอุดมศึกษาอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีสมาคมผู้ปกครองค่ะตรงนี้นะคะ มาจอยกันได้ทุกคนสนุกมาก
โดยอาจารย์อู้เช่นกันค่ะพบกันสดๆเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
ตรงนี้นะคะอย่างที่พูดไปเมื่อกี้แล้วก็คือเวทีนะคะ ที่เขาจะมีการสัมภาษณ์แล้วก็จะมีการเล่นกิจกรรมนะคะ แล้วคาดว่าต่อไปก็จะมีวงดนตรีมาด้วยค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะคือเฉาก๊วยภาคีค่ะเฉาก๊วยเป็นยังไงบ้างคะ
เฉาก๊วยอร่อยมากค่ะ
มาซื้อกันเยอะๆนะคะตรงไหนคะอยู่ตรงไหนคะ
ได้นะคะ อยู่ตรงใต้ตึก 80 ค่ะ ตรงพาหุรัด70 เลย
ขอบคุณมากค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น Storytelling Club ทุกคน ในนี้คือกิจกรรมของสายภาษานะคะทุกคน ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น แล้วก็มีการทำกิจกรรมด้วยนะคะในนี้ ต่อไปนะคะ เมื่อเราเดินออกมาจากห้องนี้แล้วเราก็จะเจอของกิจกรรมที่มีซุ้มขายอาหารของสายภาษาต่างๆนะคะ นี่นะคะ นะคะ ภาษาเยอรมันค่ะ
แล้วก็ถัดไปจะเป็นภาษาสเปนนะคะ
ถัดไปคืออะไรนะคะพี่เกด
ถัดไปก็คือสายการเรียนภาษาสเปนค่ะ ซึ่ง เวลาพูดถึงสเปนนะคะ เราก็จะนึกถึงชูโรสแล้วก็มาฮิโต้ใช่ไหมคะ ซึ่ง ที่นี่ก็มีขายค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นของชมรมภาษาจีนค่ะ ถามไหม
เดี๋ยวมา
สวัสดีค่ะ วันนี้ขายอะไรคะ
ค่ะ อ๋อวันนี้ทางซุ้มเรานะคะ ก็จะมีการขายชานมไต้หวัน แล้วก็ชานมเขียวมะลินะคะ ใส่ไข่มุกค่ะ แก้วละ 35 บาท ไข่มุกฟรีค่ะ แล้วตรงนี้เราก็จะมีการขายหม่าล่านะคะ ของซุปของไหตีเราเลยค่ะ อร่อยมากแล้วถ้วยละ 40 นะคะ สามารถมาซื้อได้ค่ะ เราชมรมภาษาจีนนะคะ สามารถมากันได้เยอะๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
และต่อไปนะคะก็คือ
ร้านทาโกยากิกับชาเขียวของชม
และต่อไปนะคะเราก็จะมาพบกับ
ร้านโอโคโนมิยากิกับชาเขียวของชมรมภาษาญี่ปุ่นครับอิราไชมาเซ
ซุ้มเรานะคะ ขายชาเขียวราคา 20 บาทค่ะ แล้วก็โอโคโนมิยากิเป็นพิซซ่าญี่ปุ่นราคา 25 บาทเท่านั้นค่ะ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปสัมภาษณ์คุณครูผู้โด่งดังในสินยี่นะคะ สวัสดีค่ะคุณครูกุ๊ก
เดี๋ยวนี่เรื่องจริงไหมเนี่ย
เรื่องจริง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอไฮโอ
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาดูแลกิจการค่ะ วันนี้รับบทเป็นเทนโจค่ะ
นี่นะคะ มาอุดหนุนครูกุ๊กกันได้เยอะๆนะคะ เซเลบสินยี่ค่ะ คุณท็อปค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ขายดีมากครับขายดีมีแต่คนบอกว่าอร่อยมาก
มีความรู้สึกยังไงกับวันนี้คะ
ภูมิใจภูมิใจแทนเด็กๆเลยทำกันเก่งมาก
ขอบคุณมากค่ะ แล้วตรงนี้นะคะ เราก็จะมาอยู่กับสายศิลป์ภาษาเกาหลีนะคะ เราจะมานะคะ ตรงนี้นะคะ วันนี้มาขายอะไรคะ
มีโซจู no แอลกอฮอล์กับโซต็อกค่ะ
ขายยังไงบ้างคะ
โซจู no แอลกอฮอล์เนี่ยเปล่าๆ 20 บาทค่ะ แล้วก็เพิ่มท็อปปิ้งอย่างละ 5 บาท โซต็อกไม้ละ 25 บาท เพิ่มชีสได้ค่ะ 5 บาท
ถ้าใครสนใจก็มาอุดหนุนสายภาษาเกาหลีกันได้นะคะ อยู่ใต้ตึก 80 ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอย่างนี้แล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ เราได้มาเจอเพื่อนของเราคนหนึ่งนะคะ
นั่นก็คือ
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นนะคะ วันนี้ก็คอสเพลย์เป็นน้องอาซุสะจากเรื่องเคองค่ะ
ใช่ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ไหนกันคะเพื่อน
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สายภาษาการเรียนต่างๆนะคะ เราก็พาทุกคนไปดูว่าข้างในเนี่ยมีอะไรกันบ้างถ้าพร้อมแล้วก็
ไปกันเลยค่ะ และนี่ก็คือซุ้มของศิลป์เยอรมันนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่ามันมี standee ของพี่แพทริกอยู่ ทุกคนรู้กันไหมคะว่าพี่แพทริกเนี่ย เขาอยู่ที่ศิลป์เยอรมัน TU 83ค่ะ
อันนี้นะคะ สปคโรงเรียนตอ รู้สึกว่าลองอ๋อสมาคมผู้ปกครองค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือซุ้มของศิลปภาษาทั้งหมดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นศิลป์ฝรั่งเศสนะคะ จะมีศิลป์สเปนด้วย นี่นะคะศิลป์สเปนค่ะ ศิลป์เกาหลีค่ะ และนี่ก็คือ
นี่ก็คือเจฮยอน NCT 127 นั่นเองค่ะ และยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศิลป์ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะมาสัมภาษณ์กันค่ะว่าศิลป์ญี่ปุ่นเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ
ซุ้มอย่างนี้แล้วนะคะ เราจะมีของขายจะเป็นโดรากิกับนมค่ะ แล้วในบูธนะคะ ก็ยังมีเกมให้เล่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกมคารุตะกับเกมจางเกมปองค่ะ แล้วก็ยังมีที่ปรึกษาด้วยนะคะ แล้วก็มีสแตมป์ด้วยค่ะ ถ้าเราสะสมครบ2สแตมป์เนี่ย เราสามารถแลกของรางวัลได้ ถ้าเราครบ3สแตมป์เนี่ย เรามีสิทธิ์ลุ้นรับหนังสือนะคะ เป็นหนังสือคูริลี่กับหนังสือคิระคิระของทางสายศิลป์ญี่ปุ่นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ ตรงนี้ทำอะไรคะ
อันนี้จะเป็นของพี่ที่ปรึกษาค่ะ ก็จะให้น้องๆมาปรึกษากันได้นะคะ
ศิลป์ญี่ปุ่นนี่ทำไมถึงต้องเลือกเข้าศิลป์ญี่ปุ่นคะมีศิลป์ญี่ปุ่นมีอะไรดีไหมคะ
จะบอกว่าดีค่ะ เพื่อนน่ารักดี แล้วก็นู่นนี่นั่นเยอะแยะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับรุ่นพี่เตรียมอุดมสายวิทย์นะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แนะนำตัวด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อใบเตยนะคะ
อยู่สายอะไรคะ
อยู่วิทย์คณิตค่ะ TU 84ค่ะ
ชื่อพราวค่ะ อยู่วิทย์คณิตที่อยู่84ค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะพี่
วันนี้มาเดินเล่นดูงานค่ะ
สู้ๆนะคะ ว่าที่ TU 87ทุกคนค่ะ
สู้ๆนะคะ ขอให้ทำให้เต็มที่ค่ะ
พี่มีเทคนิคอะไรให้น้องๆไหมคะ
เทคนิคอะไรดี
โอ้
วันสอบก็ขอให้น้องๆมีสติสมาธินะคะ ก็เดี๋ยวมันก็จะทำได้ดีเองค่ะ
ก็สำหรับพี่พี่ดิ่งกอไก่แล้วพี่ได้คะแนนเลขเยอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะคะอยู่กันที่ชมรมวรรณศิลป์นะคะ เราจะมาดูว่าในนี้มีอะไรกันบ้างค่ะ ซุ้มน่ารักมาก สวัสดีค่ะในนี้มีอะไรบ้างคะ
คุณนะคะจากชมรมวรรณศิลป์เนาะ TU 84ค่ะ
ในนี้มีอะไรบ้างคะ
เนี่ยชมรมของเรานะจะมีกิจกรรมอยู่ทั้งหมด 2 กิจกรรมเนาะกิจกรรมแรกคือการแลกโปสการ์ดแล้วก็กิจกรรมที่ 2 ก็คือสอยดาวดาวพวกนี้เป็นดาวที่แบบว่าพี่ๆ TU 84 85 86อ่ะเขียนข้อความที่อยากบอกน้องๆไว้ แล้วก็เอามาห้อยไว้ใครอยากได้ไหนก็ดึงไปได้เลย แล้วก็ไฮไลท์ของชมรมเรานะ จะเป็นนี่หนังสือรวมเรื่องสั้นจึงก่อเป็นประกาย เป็นหนังสือที่รวบรวม 31 เรื่องสั้นจาก 31 นักเขียนที่อยู่ชมรมที่เป็นสมาชิกของชมรมของเรา นี่มีแบบว่ามีหลายอย่างมากหลากหลายมากในเล่มอะมีทั้งแบบว่ากลอนภาษาไทยกลอนภาษาอังกฤษนิราศลีลิต เรื่องสั้นภาษาไทย เรื่องสั้นภาษาอังกฤษ ขายจำหน่ายนะจำหน่ายให้ผู้ที่สนใจในราคาเล่มละ 187 บาทครับ แต่ว่าตอนนี้จะหมดแล้วเหลือ8เล่มสุดท้าย
ขอบคุณมากค่ะ ซึ่งนะคะหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่น่ารักมากก็คือดูหน้าปกน่ารักมากค่ะทุกคนและนี้นะคะ เราก็จะทำการซื้อไปหนึ่งเล่มเป็นของรางวัลนะคะสำหรับใครที่อยากได้หรือว่าอยากได้หนังสือเล่มนี้ไปเป็นครอบครองนะคะ จากพี่ทียู84 85 86นะคะ ก็สามารถเล่นกิจกรรมท้ายคลิปแล้วเดี๋ยวเราจะส่งของไปให้ค่ะหนังสือเล่มนี้นะ พี่ๆเลยนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ชมรมภาพยนตร์สั้นและสื่อโทรทัศน์นะคะ ชมรมนี้มีอะไรกันบ้างคะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีด้วยครับ มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากทิว99 ค่ะ
อ๋อ TU 99เหรอครับ โอ้ เอ้ยรุ่นเดียวกันเลย TU 98เหมือนกันเป็นรุ่นพี่ปีหนึ่ง ไอ้ชมรมหนังสั้นของเรานะครับผมชมรมหนังสั้นของเราจะรวบรวมผลงานที่แต่ทำไว้แต่ละปี ปีนี้เนี่ยกลับมาในธีมของร้านเช่าภาพยนตร์ในความทรงจำครับเคยไหมครับที่เหมือนกับเรื่องการเก็บเรื่องราวสักส่วนหนึ่งของชีวิตเอาไว้ในความทรงจำของเราแล้วเอามาฉายซ้ำ
ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ร้านเช่าภาพยนตร์แห่งความทรงจำของเรานะคะ ก็ร้านของเราเนี่ยจะเป็น ชมรมเกี่ยวกับ ถ่ายภาพยนตร์สั้นแล้วก็สื่อโทรทัศน์
น้องๆอยู่มไหนกันครับเนี่ยมไหนกันครับ
อยู่ม.2
ม.2เหรอครับอุ้ยพอดีเลยอยู่ป.6 ครับผมครับอุ้ยมาเร็วเลยนะ ไม่ถาม ไม่เอาเลยเอาเลย
เพลงลมทอง
Yes.
เธอกับฉันเรียนอยู่เตรียมอุดม เจอกันครั้งเดียวที่โดนทอง คงไม่มีสิทธิ์ที่ได้ครั้ง ที่เราเจอเธออยู่ที่เดิม ประมาณนี้
ตอนนี้นะคะอยู่กันที่ซุ้มกชนะคะดูกันว่าที่กชเนี่ยมีอะไรกันบ้าง มีอะไรบ้างคะที่ซุ้มนี้
ซุ้มนี้นะคะก็เราจะมีโปสการ์ดเริ่มที่โปสการ์ดก่อน เป็นโปสการ์ดของปีนี้นะคะ ก็ใบละ 39 บาทเท่านั้น ส่วนอันนี้ เป็นสติกเกอร์ติดบัตรนะคะ บัตร MRT บัตร BTS บัตรประชาชน บัตรนักเรียนติดให้หมด แล้วก็มีสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ไดคัน 50% 49 บาทเท่านั้นสวยมาก อันนี้คือกำลังใจที่ดีคือในการอ่านหนังสือ นอกจากนี้เรายังมี box set พวงกุญแจ ซึ่งตอนนี้ที่เห็นอยู่นะคะ จะมีทั้งหมด 2 ลาย แต่จริงๆ แล้วเรามี 3 อีกอันนึงหมดไปแล้วเพราะว่าสวยเกิน ดังนั้นถ้าอยากได้ซื้อ box set นะคะ มาซื้อได้ที่ซุ้มกชนั่นเอง
แล้ววันนี้นะคะเราก็ทำการซื้อตัวนี้ไปนะคะแล้วสมมติว่าถ้าใครอยากได้น้องคนนี้นะคะ สามารถรอเล่นกิจกรรมท้ายคลิปอะเราจะส่งไปให้ถึงบ้านเลยค่ะ น้องนี้น่ารักมากเอาวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะ เราอยู่กับ
สวัสดีค่ะเบลค่ะ ศิลป์จีนค่ะ
วันนี้คอสเพลย์เป็นใครคะ
เป็นโฮชิโนไอจากโอชิโนโกะค่ะ
ค่ะ แล้ว วันนี้เนี่ยมีอะไรอยากที่จะให้คำแนะนำหรือว่าให้กำลังใจกับน้องๆที่จะเข้าสมัครสอบเข้าเตรียมในปีนี้หรือเปล่าคะ
โอ้ก็ตื่นเต้นมากวันนี้ก็คนเยอะมากเลย น่าจะเป็นว่าที่TU 87ทั้งนั้น ก็เหลือเวลาอีก 2 เดือนก็สู้ๆนะคะทุกคน ติดแน่ ใครมาเอาไปเท้าติดกันหมด
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับ
มะปางค่ะ อ่ะของแฟนของมะปางค่ะศิลป์ญี่ปุ่นรุ่นที่ 22 ค่ะ เตรียมอุดม 84 ค่ะ
วันนี้คอสเพลย์เป็นใครคะ
วันนี้คอสเพลย์เป็นเกียรติโทซึงุรุค่ะ
มีอะไรอยากที่จะให้คำแนะนำหรือว่าให้กำลังใจกับน้องๆที่เตรียมตัวเข้าสอบอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็คือจากใจศิลป์ญี่ปุ่นเนาะ คือเราม.6 แล้วก็คือคิดว่าเตรียมอุดมเนี่ยค่ะเป็น 3 ปีที่
มีคุณค่าแล้วก็คุ้มค่ามาก อยากให้เราลองเต็มที่กับมันสักครั้งหนึ่งอาจจะอ่านหนังสืออาจจะเหนื่อยไปบ้างต่อให้มันจะเหนื่อยไป ก็อยากให้เราลองพักนอนสักแป๊บหนึ่งแล้วกลับมาอ่านต่อค่ะ เชื่อว่าในวันสอบเนี่ย เราจะต้องมีกำลังใจใช่ที่เป็นกำลังใจให้เรามากๆทุกคนนะ มาภาษาญี่ปุ่นกันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับการไปเที่ยว Open House ในวันนี้กับเรานะคะก่อนอื่นเลยในท้ายคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำว่าเราได้ซื้ออะไรมาบ้างนะคะ โดยเราจะแจกทำกิจกรรมทั้งหมด 3 รางวัลนะคะ โดยรางวัลแรกก็คือ น้องคนนี้เลยเป็นหนังสือนี้นะคะ เป็นหนังสือรวมของทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะน่ารักมากๆแล้วคือข้างในก็น่ารักมากๆ แล้วก็หน้าปกก็น่ารักมากๆเลยนะคะ รางวัลที่ 2 ค่ะก็คือ นี่เป็นของกชนะคะ ข้างในจะเป็น พวงกุญแจเตรียมอุดมนะคะ ก็จะไม่บอกนะว่าลายอะไรก็จะมีแบบ 3 ลายข้างในนี้นะคะ ด้านที่ 3 ค่ะรางวัลสุดท้ายนะคะ เราก็จะส่งเป็นโปสการ์ดอันนี้ไปให้น้องๆเนาะแล้วก็จะเขียนคำกำลังใจไปให้ แล้วก็ส่งโปสการ์ดโดยทุกๆ 3 รางวัลเนี่ยทั้ง 3 รางวัลนี้เลยนะคะ เราส่งไปให้ถึงบ้านเลยนะคะ ถ้าสำหรับใครที่อยากได้เนี่ยเราฟังกติกากันค่ะ และกติกานะคะก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์ใต้คลิปเรานะคะ ว่าทำไมถึงอยากเข้าเตรียมอุดมเพราะอะไรนะคะ แล้วก็อย่าลืมเม้นสายที่อยากเข้าด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมใส่แฮชแท็ก MuansdiaryxTuOpenhouse นะคะ และคนที่จะได้ไปเนี่ยคือเราจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็คิดว่าใครที่ถูกใจเรามากที่สุดนะคะ เราก็จะส่งไปให้ถึงบ้านเลยค่ะ โดยให้ทุกคนนะคะรีบมาคอมเมนต์กันนะคะ เราจะให้คอมเมนต์นะคะ ภายในวันที่ 22 มกราคม 2567 นะคะ และเราจะประกาศผู้โชคดีนะคะ ใน community ของ YouTube เรานะคะ วันที่ 24 มกราคม 2567 ค่ะสำหรับใครที่เป็นผู้โชคดี 3 คนนั้นนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ ให้คนที่เป็นผู้โชคดีเนี่ยแคปคอมเมนต์ของตัวเองนะคะ เพื่อเป็นหลักฐานค่ะ แล้วส่งหลักฐานนั้นนะคะ มายืนยันใน IG เรานะคะ พร้อมที่อยู่ค่ะ แล้วเราก็จะส่งน้องๆที่น่ารัก3คนนี้นะคะ ไปให้ถึงบ้านน้องๆเลยค่ะ แล้วก็อาจจะมีของเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยค่ะ ถ้ายังไงก็มาเล่นกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนที่มาเล่นกิจกรรมกันนะคะ แล้วถ้าใครที่เตรียมตัวสอบเข้าเตรียมนะก็ขอให้ทุกคนสอบเข้าให้ได้นะคะ แล้วมาเจอกันในรั้วเตรียมนะคะ บ๊ายบาย ทุกคนเดี๋ยวจะปิดท้ายคลิปแบบการที่เราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศตอนเย็นที่คิดว่าสวยมาก
ใช่ค่ะ
ดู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 ข้างหลังดูข้างหลัง สวยมาก ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย